เปิดสวิตช์เลย นี่ครับไม่ติดเลยนะครับเห็นไหมครับกินกระแส 15 มิลลิแอมโซนิกนี่เขาจะนำไฟนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนี่ เต็มเลยนะครับโซนิกเต็มเลย อ่ะ0 โวลต์นะครับ 1.5 โวลต์นะครับมาได้ไง 1.5 โวลต์ 1.3 โวลต์นะครับ เปิดใหม่ นี่ครับโอเค เข็มต้องกวาดนะครับรอบนี้โอเคนะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับเรามาซ่อม เรือนไมล์ Isuzu D-Max ของคุณพี่นวพลนะครับคุณพี่นวพลส่งมาจากอำเภอสะบ้าย้อยนะครับจังหวัดสงขลา ด้วยอาการ เรือนไมล์ไม่ติดเข็มไม่ขึ้นนะครับเข็มไม่ขึ้นนะครับเรือนไมล์ไม่ติดเลยเข็มไม่ขึ้นโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับคุณพี่นวพลและท่านผู้ชมอาการ เปิดไม่ติดเข็มไม่ขึ้นมาต่อกับ supply อาการประมาณไหนยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม คุณพี่นวพลครับผมได้ต่อไวริงเข้าไปแล้วนะครับจ่ายไฟ เปิดสวิตช์เลย นี่ครับไม่ติดเลยนะครับเห็นไหมครับกินกระแส 15 มิลลิแอม เรือนไมล์ไม่ติดเลยนะครับ โอเคนะครับอย่างนี้ไม่มีข้อกังขาครับไม่ติดเลย โอเคเดี๋ยวเราไปแกะเครื่องแกะ <laughs> โทษครับเดี๋ยวเราไปแกะเมนบอร์ดกันนะครับแกะเมนบอร์ดถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วมาตรวจเช็คกันว่าอาการประมาณนี้เราจะซ่อมแล้วจะใช้งานได้ไหมนะครับคุณพี่นวพลไปทำกัน ผมได้ถอดเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับคุณพี่นวพล อ่ะเบื้องต้นนะครับผมยังไม่วัดไฟก่อนนะครับของคุณพี่ฉีด เขาเรียกอะไรครับ น้ำยาที่เขาฉีดไว้โซนิกครับนี่ เยอะมาเลยครับ ผม ไม่การันตีว่าจะซ่อมและหายไหมนะครับเพราะว่าโซนิกนี่เขาจะนำไฟนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนี่ เต็มเลยนะครับโซนิกเต็มเลย ผมไม่การันตีนะครับว่าจะซ่อมแล้วใช้ได้ชัวร์ 100% เพราะว่าอย่างนี้มันยากนะครับจริงๆโซนิกผมไม่แนะนำเลยนะครับเพื่อนๆบางท่านเขาใช้โซนิกดูครับ แววเลย เยิ้มเลยเยิ้มติดมือผมเลย โอเคอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับเอาวัดกันนะครับซ่อมกันแต่จริงๆผมไม่ได้แนะนำให้ใครมา ฉีดโซนิกนะครับเพราะว่าโซนิกเขาเป็นน้ำมันแล้วเขานำไฟนะครับจริงๆอาการของคุณพี่น่าจะ ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างหรืออะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่าการใช้โซนิกเข้าไปนี่ผมการันตีได้เลยครับ ช็อต นะครับนี่ กลับมาใช้งานได้แล้วมั้งครับ แตะโซนิกเข้าไป โอเค วัดไฟกันครับ เดี๋ยวช่างก็ต้องล้างมือเลยครับ โซนิกติดมานี่จะมีไฟมา มาแล้วก็หายเลยครับ โอ้ ก็ตรงดีนะครับ โอเค มาแล้วครับมาโอเค วัดไฟกันดีกว่านะครับ ขึ้นกระแส 24 มิลลิแอม นะครับ ผมขออนุญาตใช้กาวร่วมแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องจับลายมือ โอเคมันเริ่มเยิ้มครับเริ่มทำยากแล้ว เริ่มจับอุปกรณ์ไม่ค่อยลื่นมือนะครับโอเค วัดจากไฟขาเข้าแล้วกันนะครับผมจะบอกนะครับว่ากี่โวลต์12 โวลต์นะครับไฟขาเข้ามาแล้วนะครับทีนี้ผมจะวัดที่เกตเลยนะครับยังไงก็ 1.8 โวลต์นะครับต้องมี 5 โวลต์นะครับ 1.8 มี 1.8 2 ขาเลยนะครับเกตนี้ 1.8 นะครับ อันนี้ 0 โวลต์ 0 โวลต์นะครับ 1.5 โวลต์นะครับมาได้ไง 1.5 โวลต์ 1.3 โวลต์นะครับ 1.5 นะครับ 1.4 ไฟรวนไปหมดเลยครับอย่างนี้ 1.3 โวลต์ 1.2 โวลต์ 1.3 โวลต์ แล้วก็ 1.2 โวลต์ 1.4 1.5 โวลต์ 1.4 โวลต์ 1.4 โวลต์ดูนะครับนี่มีไฟอันนี้เรืองๆอยู่นะครับเห็นไหมครับ มีไฟอย่างนี้เรืองๆอยู่โอเคครับเดี๋ยวผมจะ ทำความสะอาดน้ำมันออกก่อนนะครับแล้วก็ ลองไล่ไฟกันไม่รู้จะกลับมาใช้งานได้ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ คุณพี่นวพล ผมได้จัดเรียงระบบไฟให้ใหม่แล้วนะครับ มาดูกันว่า จะเปิดติดไหมนะครับ เปิดสวิตช์ นี่ครับไฟมาแล้วครับเป็น step ครับ นี่ โอเคนะครับไฟมาแล้วนะครับ ปรับแสงได้ โอเคผมจะไม่วัดไฟแล้วนะครับทีนี้ผมจะใส่เข็มเลยแล้วกัน จะดูว่า เข็มจะกวาดไหมนะครับ ถ้าเข็มกวาดแล้วก็จะเข้าโหมด test อีกครั้งหนึ่งว่าเข็มขึ้นไหมนะครับ ถ้าเข็มขึ้นก็ จบกันนะครับปิดงานไม่ใช่ว่าจบกันยังไงนะครับ คือเรือนนี้ซ่อมยากมากครับเพราะว่า โซเน็กเข้าไปเซาะทุกร่องเลยนะเปลี่ยนเกือบทุกอย่างเลยนะครับโอเคปิดสวิตช์นะครับ เปิดใหม่ นี่ครับโอเค ได้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันทั้งหมดแล้วก็มาตรวจเช็คกันอีกทีว่ามีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมยังไงนะครับของคุณพี่นวพลไปทำกันครับ คุณพี่นวพลนะครับผมประกอบให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมลองทำความสะอาดให้ที่มองตำแหน่งตรงนี้นะครับไม่รู้จะหายไหมครับถ้าหายก็ได้ครับแต่ถ้าไม่หายก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นคราบน้ำมันที่ฉีดเข้าไปนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ครั้งแรกของผมก็เข็มยังไม่กวาดนะครับเพราะผมใช้ supply โอเคปิดเปิดใหม่ครั้งนะครับเข็มต้องกวาดนะครับรอบนี้โอเคนะครับ เลขสะสมกิโลเมตรก็อยู่ที่ 156,031 กิโลเมตรนะครับ trip A trip B ได้นะครับ ปรับแสงดูนะครับปรับแสงได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ test ให้นะครับว่าเข็มใช้งานได้ปกติไหมนะครับ โอเค มาดูกัน นี่ครับ เลขปกตินะครับน้ำมันครึ่งนะครับความร้อนนี่ตกไป ซะเยอะนะครับเดี๋ยวผมปรับให้ใหม่แล้วกันตกไปเยอะมากไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะได้ตรงให้ใหม่นะครับอันนี้ก็110นิดนึงนะครับอันนี้ 3,000 รอบโอเคนะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับของคุณพี่นวพลเดี๋ยวผมเหลือ adjust เข็ม ความร้อนให้นิดนึงนะครับเพราะความร้อนนี่ ตกไปเยอะไม่ได้นะครับ เป็นเกณฑ์สำคัญ โอเคได้นะครับเดี๋ยวผม adjust ให้แล้วก็แจ้งคุณพี่ไปนะครับผมเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไป และคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่นวพลนะครับ ที่ส่งเรือนไมล์มาจาก สงขลานะครับ ส่งมาให้เราดูแลกัน และเพื่อนๆที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทร ID Line ของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับ หรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นอะไรนะได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ตอบเท่าที่รู้นะครับ ที่ไม่รู้ก็ตอบไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ